เมียพี่แม่งโคตรเด็ดเลยว่ะปลุกนิดปลุกหน่อยก็ตื่นแล้ว ไหนอะ ของที่เราตกลงกันไว้อะ ฮะ แค่นี้เหรอพี่ ไหนพี่บอกว่าถ้าผมทำเมียพี่ท้องพี่จะให้ผม100,000ไง
พี่ขอโทษเงินพี่มันก็มีแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอพี่ พี่เก็บเงินเนี่ยไว้เลี้ยงลูกเถอะว่ะ
ออยพี่มาแล้ว
นี่ฉันบอกพี่แล้วใช่ปะว่าฉันไม่ชอบให้พี่ทำแบบเนี้ย
แต่มันสนุกไหมล่ะ
ก็ดีนะ
ถ้าออยมีความสุขก็ดีแล้ว ออยจะได้ท้องไวๆไง
ใครบอกพี่มาเนี่ยเชื่อไปเรื่อยงั้นต่อไปเนี้ยพี่ก็ให้น้องชายพี่มาทำเองก็แล้วกัน
เฮ้ยแฟง กูขอบคุณมึงมากเลยนุ้ย
อะไรของพี่เนี่ย
ก็ออยดิท้องแล้ว ดู เนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เออจริงดิถ้าไม่มีมึงอ่ะกูคงไม่มีวันนี้ขอบคุณมึงมากๆเลยนะเว้ยที่มาช่วยสานฝันให้ครอบครัวกูสมบูรณ์
อุ๊ยไม่เป็นไรเลยพี่เอาอีกก็ได้นะผมชอบ
มึงนี่สุดยอดจริงๆว่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รักเรียบร้อยแล้วแผนของเราสำเร็จแล้วค่ะ ฉันคิดว่าพวกมันสองคนตามพวกเราไม่ทันแน่ๆเธอเชื่อฉันปะพวกมันสองคนน่ะต้องคิดว่าลูกในท้องเป็นของพวกมันแน่ๆและอีกอย่างนะพวกมันสองคนเนี่ยเป็นหมันกันทั้งคู่เลยอ่ะนี่ที่รักถ้าลูกของเราคลอดมาเมื่อไหร่ฉันจะไปฟ้องหย่าแล้วก็จะเรียกค่าเลี้ยงดูจากพวกมันดีไหม
ออยคุยกับใครอยู่เหรอ
เออ พอดีว่าฉันคุยกับแม่เรื่องลูกของเราอยู่อะค่ะฉันตื่นเต้นมากเลยอะ
พี่ก็เหมือนกัน ไม่คิดเลยว่า พี่จะได้เป็นพ่อคนสักที
งั้น เราไปโรงพยาบาลกันไหมคะ
อืม
ไป
เฮ้ยหาหมอมาเป็นไงบ้าง
เป็นหมัน
อืมก็ดี ฮะเป็นหมัน หมายความว่าไงวะ
พี่ก็เอาไปดูเองดิฮะ
เฮ้ย ไอเด็กนั่นมันลูกใครวะ อีออย
ที่รักเขาขอเงินหน่อยสิพอดีว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอะ
ลูกใคร
ทำไมที่รักถามอย่างเงี้ยก็ลูกเราไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกผม ไม่ใช่ลูกไอ้แฟงด้วย ไอ้แฟงมันบอกผมหมดแล้ว
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ อย่าไปเชื่อไอ้แฟรงค์มัน ไอ้แฟรงค์มันชอบฉัน มันจะทำให้ฉันกับคุณทะเลาะกันไง
หยุดโกหกสักทีเถอะออย ผมกับพี่อ่ะเป็นหมัน คุณน่ะไปท้องกับชูมาใช่ป่ะ แล้วจะมาหลอกเอาเงินพี่ผมอ่ะ
เออ ใช่ แล้วจะทำไม ไม่มีพวกแกฉันก็อยู่ได้ ไม่ง้อหรอก แม่งมีผัวเฮงสวย ทำแล้วก็ไม่ช่วยเลี้ยง เป็นเพราะฉันสงสารแกหรอกนะ ก็เลยมาทิ้งไว้ให้สองคนเนี้ย ไม่งั้นอ่ะ ฉันไม่เอาแกไว้หรอก
เฮ้ย พี่อีท นั่นเด็กนี่หว่าพี่
ออยแน่เลยว่ะที่ทำแบบนี้ โอ้ไม่เป็นไรนะ พวกเราจะเลี้ยงดูหนูให้ดีที่สุดเอง